ครับมาพันฟิลคอยล์หินเจีย 7 นิ้วกันนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ตัวนี้มีเทคนิคนะครับ เทคนิคการ หาข้อมูลอันดับแรก แล้วก็ใครอยากพันเป็นดูคลิปนี้ จบในคลิปเดียวสามารถทำตามได้นะครับ เทคนิคบ้านๆนะครับ เราต้อง ดูสายออกซองถ่านสายออกไฟ 220 โวลต์นะครับ นี่เราก็จะดูว่าหัวสาย มันจะมีนอกกับในนะครับ ถ้า ลงผิดก็ใช้ไม่ได้นะ เป็นเทคนิคที่ต้องรู้นะครับ บางคน พันคอยแรก นอกไว้ฝั่งหนึ่งพันคอยในไว้ฝั่งหนึ่งใช้ไม่ได้นะครับ หรือคอยนอกคอยในสลับกันก็ใช้ไม่ได้นะครับ ที่วาดให้ก็คือเป็นทิศทางของซองถ่านนะครับ ซองถ่านเขาจะออกไปทางนี้แล้วก็เกี่ยว ตรง สปริงซองถ่านจะเกี่ยวซองถ่านด้านนี้เท่านั้นนะครับ จะไขว้สลับไม่ได้ ตัวนี้ก็เป็นในนะครับ ตรงสายออกด้านล่างเป็นนอกนะครับ แต่นอกเขาจะโค้งมาออกนะ นอกอยู่ซ้ายมือในอยู่ขวามือนะครับ ในเป็นซองถ่านนอกเป็นไฟออก แต่ตัวนอกเขาจะโค้งสายออกอีกฝั่งหนึ่ง ในการโค้ง เขาก็เลยจะไป ด้านเดียวกับซองถ่านนะ แต่เขาจะไปลงด้านล่างของซองถ่าน เอามาเริ่มพันกันเลยครับ พอเราตั้งแบบเสร็จก็พัน สังเกตดูตัวนี้จะไม่มีเชือกยึดเชือกมัดนะ พันเลยครับ 85 รอบ แล้วก็ถอดหลัก แบบออกนะครับ พยายามประคองไว้ แล้วก็ ทำฉนวนกันช็อตนะครับ หุ้ม แล้วก็ล็อกด้วยเทปกาวนะครับ ทำฝั่งนี้อีกนะครับ ก็ จำไว้ว่าฝั่งไหนคือนอกคือในนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ลองดึงสายดูครับ ตัดแล้วก็ล็อกด้วยเทปกาว แล้วก็ทำการดัดโค้งนะครับ เดี๋ยวดัดโค้งให้ถูกทิศทางนะ เอาไปวางก่อนก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ช่างรู้อยู่แล้วนะครับ ก็จะดัด ไปในทิศทางนี้นะครับ ให้รู้ว่าในอยู่ฝั่งไหนนอกอยู่ฝั่งไหน เราดัดโค้งแล้วมันถูกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็ตามรูปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็บีบ ให้ความสูงความโค้งเขาได้นะครับ ก็อันเป็นอันเสร็จสิ้นฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยซองถ่านก็จะออกฝั่งนี้นะครับ ทำให้ดูว่าซองถ่านเขาออกฝั่งนี้นะ ส่วนตัวนี้คือไฟนะครับ ก็จะแย่ลงไปด้านล่าง ให้เขาออกตำแหน่งนั้นนะ แต่สายฝั่งนี้ เราสามารถย้อนได้นะครับ เพราะตามที่เรามาร์กลูกศรไว้มันอยู่ฝั่งนี้นะ ก็ดึงย้อนลงไปแล้วก็ออกสายไฟได้เลยนะครับ บัดกรีสายไฟแล้วก็ดึงเข้าไปใน ตัวหุ้มกันช็อตได้เลยนะครับ เพื่อความเรียบร้อยสวยงาม มาต่อด้านที่2นะครับ ก็พัน85 รอบเหมือนเดิมนะครับ ถอดออกแล้วก็ ขั้นตอนจะคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยก็ต่อสายบัดกรีเรียบร้อยแล้วก็ทำการมัดนะครับ เทคนิคการมัดก็จะแบบนี้นะครับ ก็จะให้ดูเทคนิคด้วยนะครับ เทคนิคใครไม่เคยเห็นนะ ของแต่ละช่างก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเรามี ที่มีเป็นเหล็กนะครับ ที่บาง ตัวเขาจะมีเหล็กของเขานะครับ เหล็กที่ไว้ยึดนะครับ ตัวนั้นเราก็ใช้เหล็กสอดได้เลย แต่ถ้าไม่มีก็ใช้เชือกมัดแบบนี้นะครับ เคลือบน้ำยาเลยครับทีนี้ เอาแบบนี้ได้เลย แล้วก็ทำการเช็ดน้ำยานะครับเช็ดไปเลยนะไม่ต้องรอให้เขาแห้งแล้วไปขูดนะครับ เพราะว่า ถ้าแห้งแล้วไปขูดผิวเขาจะไม่สวยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ ขอบคุณครับ